เสียหาย เอาใหม่ <coughs> โอ้ ลืมกด ป๊าด บักพริกงามเลยครับ พริกอยู่เกาหลี น้องหญิงบอกว่าให้ปลูกผักกินเองครับ น้องหญิงบอกว่า อยู่แบบพอเพียง ปลูกผักกินเอง บักพริกเกาหลีนะครับนี่ บ่แม่นพริกไทย
เก็บผักกินเตี๋ยวกัน ไปไหม
อันไผแม่น อันเด็ดถืกข่มขืนนะครับ เนี่ย น้องหญิงดูมันเป็นโรค
นั่นแหละ ต้องเอาแนวมาฉีดแล้ว
ตอนนี้ฉีดไม่ได้ มันฝนตก
เก็บผักกินเตี๋ยวกัน
ผักพริกงามๆ ครับ น้ำก็ไม่ต้ม กินก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นน้องหญิง
ก็ไปอาบน้ำ
น้องหญิง ตูดสวยๆ น้องหญิงชอบกินพริกด้วย อันนี้โคตรสู้ครับ โคตรสู้ โคตรสู้เกาหลี อันนั้นไอ้เชียงเมียงเกาหลีครับ <laughs> กับเมียเพิ่น เมียนวรัตน์ <laughs> ยูทูบเบอร์ <laughs> นี่ บ่รักทางมันติบัดนี้ เอาจุกุม จุกุม จุกุม สี่ คนละยอด คนละสองยอด กี่ยอด คนละสองยอด ไผมาเด็ดข่มขืน 3 วัน 3 คืน ถ้าใครมาเด็ดนี่จับได้ 3 วัน 3 คืนนะครับ น้องหญิง น้องหญิง ถ้าใครมาเด็ดโดนข่มขืน 3 วัน 3 คืน ต่อไปต้องออกกฎใหม่แล้ว บักพริกเผ็ดเผ็ดครับ ให้เบิ่งแค่นี้เด้อครับมื้อนี้ อันนั้นก็ผู้สาวเก็บพริก สาวสารคามครับ น้ำบ่ต้องครับ น้ำบ่อาบ บ๊ายบายครับ 안녕하세요 จุ๊บจุ๊บ 입니다.